สวัสดีครับ Mobile Guru Thailand by เชลคา .com ผมโจ๊กเกอร์ครับ ตอนนี้เราอยู่กับนี่เลย OPPO ห้า จี Now ครับผมแม่เพราะตอนนี้ OPPO ใช้ ห้าจี ได้แล้วนะ หลายๆคนคงรอคอยนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีว่า OPPO จะใช้ ห้าจี ได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เปิดตัวรุ่นใหม่มาเลยนะฮะสองรุ่น แล้วก็มีรุ่นเดิมรุ่นหนึ่งแต่ว่ามาพร้อมกับสีใหม่ ก็คือรุ่นนี้เลยนะฮะ Oppo Find เอ็กซ์ ทู Pro ครับผม เป็นสีใหม่นะครับ สี Green Vegan Leather นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนี่เลยนะฮะ อันนี้คือของใหม่นะยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ รู้สึกฟินทุกครั้งในการแกะกล่องของใหม่นะครับผม รู้สึกว่าเป็นของตัวเองยังไงก็ไม่รู้อะฮะ โอ้โห เป็นไง หอมหึ่งกลิ่นใหม่นะฮะ กลิ่นของใหม่ โอ้โห นี่คือตัวเครื่องครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นหนังเทียมนะ เป็น Vegan Leather นะครับ เขาจะมีรุ่นสีส้มมามาก่อนแล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นสีเขียว เป็นเขียวมิ้นท์ด้วยอะแล้วก็สัมผัสนุ่มมือมาก ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับ ขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นโลหะด้าน จับแล้วไม่เป็นรอยนิ้วมือ สเปคก็อย่างที่รู้กันนะฮะ ท็อปที่สุดของ OPPO เลย เดี๋ยวให้ดูของในกล่องกันดีกว่านะครับ ว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะฮะ อะแดปเตอร์ Super VOOC นะฮะ ตัวนี้ขนาดใหญ่ แล้วก็มีหูฟังด้วยนะครับ เป็น in-ear นะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับ อยู่ในกล่องเดียวกันนะครับ มีเข็มจิ้มซิม แล้วก็คู่มือ แล้วก็เคส เป็น jelly case ใสๆไปดูรุ่นถัดไปนะฮะ ตัวนี้เลยครับผม OPPO Reno สี่ Pro นะ มาดูด้านในกันนะครับ รองรับ ห้าจี ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ มีแจ็คเก็ตนะครับผม กล่องข้างในเป็นสีขาวนะฮะ เปิดออกมา ชึบ นะครับ นี่เลยฮะ OPPO Reno สี่ Pro นะครับ ห้าจี สำหรับตัวนี้เราได้เป็นเครื่องสีดำนะ ข้างหลังมันจะมีเป็นโลโก้ โอ พี อยู่ด้านหลัง ก็จริงๆ สีสันหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับรุ่นตัวแรกที่เข้าไทยมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ แต่ว่าตัวนี้นี่แกนกลางของตัวเครื่องนะ ตัวนี้ใช้เป็นโลหะนะ จับแล้วรู้สึกถึงความแน่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงรุ่นใหม่ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี รองรับ ห้าจี ครับผม แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ เป็นหน้าจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วย กล้องหน้าเนี่ย สามสิบสอง ล้านพิกเซล เป็นหน้าจอโค้งด้วย แล้วก็กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลัง สาม เลนส์นะครับ ความละเอียดกล้องสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวตัวนี้ หกสิบห้า วัตต์ มาดูของในกล่องกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็จะมีหูฟังนะครับเป็น earbud แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ชาร์จครับผม เป็น SuperVOOC สองจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์ ตัวนี้ก็จะมีเคสให้นะครับ เป็น jelly case เหมือนกัน แล้วก็คู่มือนะฮะ มีเข็มจิ้มซิมด้วยนะครับ อยู่ข้างในมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ รุ่นนี้เลยนะฮะ OPPO Reno สี่ Z รองรับ ห้าจี ครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันนะครับ ชอบจริงๆเลยอะของใหม่อย่างเงี้ย โอเค โอ้โห แน่นมาก ชึดชึดตึ๊ดครับ นี่เลยนะฮะ OPPO Reno สี่ Z ห้าจี นะฮะ ตัวนี้เลย ตัวนี้ทีเด็ดก็คือ Body Design สวยมาก มาพร้อมกับกล้องที่ดูแปลกตามากเลยนะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับผม แล้วก็ความละเอียด Full เอช ดี Plus ตัวนี้ค่า refresh rate นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ห้าจี นะครับก็แรมนะฮะตัวนี้อยู่ที่แปดกิกแล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกล้องหน้าคู่นะครับความละเอียดสิบหกล้านพิกเซลบวกสองล้านพิกเซลนะกล้องหลังเนี่ยมีสี่เลนส์เลยนะความละเอียดสูงสุดอยู่ที่สี่สิบแปดล้านพิกเซลครับรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมแบต สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ตรงด้านข้างนะเห็นตรงปุ่ม power ไหมมันจะเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับมาดูของในกล่องกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างมีเคสครับนี่เป็นเคสใสนะครับแล้วก็คู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมนี่มีที่ชาร์จนะครับแล้วก็มีสาย ยู เอส บี เป็น Type C แล้วก็ตัวนี้เป็นหูฟังครับแบบ earbud และที่เห็นนะครับทั้งหมดนี้คือ OPPO ห้าจี Now ครับผมสามารถใช้ ห้าจี ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมรวมทั้งก่อนหน้านี้ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้สองรุ่นนะครับ OPPO Find เอ็กซ์ ทู Pro นะครับแล้วก็ OPPO Find เอ็กซ์ ทู มีการอัปเดตให้สามารถใช้ ห้าจี ได้แล้วตอนนี้เขาเลยเปิดตัวสีใหม่นะครับเป็นสีเขียวอย่างที่เห็นนะฮะสวยจริงๆนะครับเป็นมือถือที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในรอบปีนี้เลยแล้วกันส่วนอีกสองรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะน่าสนใจมากๆนะครับก็คือ OPPO Reno สี่ Pro นะครับแล้วก็ OPPO Reno สี่ Z นะครับตอนนี้จะบอกว่า OPPO อ่ะมีมือถือรองรับ ห้าจี อ่ะทั้งหมดสี่รุ่นแล้วนะตั้งแต่เรือธงอย่าง OPPO Find เอ็กซ์ ทู Pro แล้วก็ Find เอ็กซ์ ทู นะฮะแล้วก็มาเป็นรุ่นที่สามารถซื้อหากันได้ง่ายๆนะครับก็คือ OPPO Reno สี่ Pro นะครับแล้วก็ OPPO Reno สี่ Z ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยเพราะว่าตอนนี้เขาจัดงานเปิดตัวไปแล้วนะถ้าคุณชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งดิ้งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเราครับผมขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ